ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ หากคุณกำลังต้องการจะเติมเกมต้องนี่เลย เพจ OverTopup บริการเติมเกมราคาถูกมีมากมายหลากหลายเกม มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี บอกเลยรีวิวโคตรแน่น ไป search กันได้เลย OverTopup ได้ทุกแพลตฟอร์ม รายละเอียดตามนี้เลย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2025 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการนำเสนอนะครับทุกคนการยืนยันนะครับผมและคาดการณ์นะครับนักเตะแพ็คใหม่ทั้งหมดนะครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปหลังการอัปเดตในส่วนของวันพฤหัสนี้นะครับก็มาดูแล้วกันนะครับว่ามีแพ็คไหนนะครับทุกคนที่ยังอยู่กับเรากันบ้างนะครับทุกคนมีแพ็คไหนที่หมดอายุกันบ้างแล้วก็มีแพ็คไหนที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่กันบ้างเราในการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็มาดูทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับทุกคนว่าคลิปนี้นะครับเป็นการนำเสนอนะทุกคนการยืนยันและคาดการณ์นักเตะแพ็คใหม่ทั้งหมดนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงกันไปทีละแพ็คเลยแล้วกันนะครับเริ่มกันที่แพ็คแรกนะครับเป็นแพ็คของตำนาน Epic นะครับทุกคนเป็นแพ็คที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามานะครับก็คือเป็น Epic บราซิล 2002 นะครับทุกคนมีโรนัลดินโญ่โรเบโตคาร์ลอสและมาร์กอสคาฟูนะครับ อันนี้ก็อยู่กับเรายาวๆจนถึงวันจันทร์หน้าเลยนะครับทุกคน ต่อมานะครับคือแพ็คของ Showtime นะครับ Offensive Genius ครับทุกคน อันนี้ก็คือมีทางฝั่งของ เควินเดอบรอยน์นะครับคอเลเซนเดอร์อีซักนะครับผมแล้วก็คาโอรุมิโตมะนะครับอันนี้ก็คือหมดอายุไปหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นั่นเองนะครับ ส่วนตำนานใหม่ๆนะทุกคนหรือว่า Epic ใหม่ๆนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูการยืนยันจากข้อมูลอีกทีแล้วกันนะครับเพราะว่าในฐานข้อมูลนะครับมีตำนานอยู่เพียบเลยนะครับทุกคนที่รอเสิร์ฟพวกเราอยู่นะครับก็ต้องรอลุ้นแล้วกันนะครับว่าตัวเกมนะครับจะหยิบยกตำนานตัวไหนมาเสิร์ฟให้เรานะทุกคนก็รอติดตามรอยืนยันเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับทุกคนเป็นทางฝั่งของ Player of the Week กันบ้างนี่ครับสำหรับ Player of the Week นะทุกคนแพ็คที่ผ่านมานะครับมีมาทั้งหมด 2 รูปแบบเลยด้วยกันนะครับก็คือจะหมดอายุไปทั้ง 2 รูปแบบในวันพฤหัสนี้นะครับและนี่คือหน้าตาของการคาดการณ์คร่าวๆนะครับทุกคนเป็นการคาดการณ์ของ Best Legend AA นะครับทุกคนก็คือให้ข้อมูลการคาดการณ์นะครับมาทั้งหมด 11 คนเลยด้วยกันนะครับทุกคนนำทัพโดย วิกตอร์เกียวเคเรสครับทุกคนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะผมมีเคเรนชิปเปียนะครับมาเทอุสคุนย่าครับทุกคนหูเพียบเลยนะครับทุกคนก็เล็งใครไว้บ้าง อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนแพ็คอื่นๆก็ตามนี้ทุกคนสำหรับ League Selection นะครับของพรีเมียร์ลีกนะครับอยู่กับเราอีก 50 วันเลยด้วยกันนะครับ League Selection ของกันโชซีเรียอิตาลีนะครับอีก 22 วันครับทุกคนเลยก็นักเตะที่มีมาแลกฟรีโดยเทมดาวหรือว่าเช่มของ Non Binding Contract นะครับอันนี้ก็คืออยู่กับเราอีก 2 สัปดาห์เลยด้วยกันนะครับทุกคนยกเว้น AFC Champions League นะทุกคนอยู่กับเราแค่ 1 สัปดาห์เท่านั้นนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับแพ็คทั้งหมดที่มาทำการอัปเดตให้คร่าวๆสำหรับวันนี้นะครับทุกคน และก็ในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆนะครับวันนี้ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับว่าจะเป็นอีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user นะครับแล้วก็อีเวนต์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ AI นะครับวันนี้ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนั่นเองนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.